ดูโป๊ยเซียนเช้านี้นะคะ แดงสดเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ดกมากนะคะ แทบมองไม่เห็นใบเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ อะไรจะขนาดนี้คะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะ เพื่อนๆค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ อืม ช่อน่ารักมากนะคะ อืม ว้าว สวยจริงๆนะคะ เนี่ยเขาออกช่อแบบแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ ใบแทบมองไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆ อืม อืม ดูชัดๆค่ะ งามมากค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย พุ่มน่ารักนะคะ พุ่มนี้